ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ผีมั่นใจคว้าเตลเลสหมายไม่สู้ราคา 20 ล้านยูโร โดยกันนี้ที่ผมทางแมนยูของเรานะฮะยังคงเจรจากับทางปอร์โต้เพื่อขอซื้ออเล็กเตลเลสแบ็กซ้ายบราซิลแม้ตลาดซื้อขายใกล้ปิดทำการแล้วแต่ทางผีแดงเชื่อมั่นจะได้ซื้อทันเวลาพอดิบพอดี โดยกันที่ทางเดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่ได้ปิดประตูเซ็นสัญญากับทางอเล็กเตลเลสแบ็กซ้ายบราซิลโดยหวังว่าจะต่อรองราคาตัวกับทางปอร์โต้ลุล่วงทันเวลาปิดทำการของตลาดในซัมเมอร์ในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ โดยกันนี้ปอร์โต้ตั้งค่าตัวเตลเลสเอาไว้ที่ 20 ล้านยูโรเท่านั้นเป็นการลดลงมาจากเดิมแต่ทางแมนยูของเรานั้นก็ยังมองว่าสูงจนเกินไปเพราะแบ็กซ้ายแซมบ้าคนนี้เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ 8 เดือนสุดท้ายเท่านั้นหมายนักเตะจะมีค่าสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านยูโรแต่ไม่น่าจะถูกใช้จากสัญญาที่กำลังจะสิ้นสุดลง แม้มีข่าวบอกว่าแมนยูของเรานั้นจับตามองที่นิโคลัส ตาเกียฟิโกแบ็กซ้ายอาแจ็คเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ทางเดลี่สตาร์ได้ระบุเลยว่า เรดเดวิลนั้นมั่นใจอย่างมากว่าจะตกลงค่าตัวของเตเรสกับทางเปอร์โตได้แม้จะฉิวเฉียดก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดทำการก็ตามนะครับ เป็นว่างานนี้นะผมทางอเล็กซ์เตลเลสนะผมก็ดูแล้วเนี่ยก็มีแว่วๆนะผมประมาณ 50-50 ก็แล้วกันที่จะจบดีลนี้กับแมนยูได้นั่นเองครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะตลาดนักเตะตอนนี้ก็นับถอยหลังอีกประมาณ 2 สัปดาห์ไม่ถึงครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เสาคานไม่มีคะแนนตัดเกรดนักเตะแมนยูเกมเฉือนไบรตันในค่ำคืนเมื่อวานนี้ โดยกันนี้เป็นการตัดเกรดนักเตะแมนยูนะผมในเกมที่เฉือนไบรตันสุดดราม่าเลยนะฮะก็โดยมี 2 รายที่ผลงานต่ำกว่ามาตรฐานได้ไปแค่ 4 คะแนนเท่านั้นเอง โดยกันที่ทางนารุอมนะฮะโอเล่ กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมของแมนยูของเราพาปีศาจแดงคว้าชัยชนะนัดแรกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จหลังจากบุกไปเฉือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะฮะสุดมันไป 3-2 ที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยแมนยูของเราเก็บไปแล้ว 3 คะแนนจากทั้งหมด 2 เกมหลังนัดแรกนะผมแพ้กับทางคริสตัลพาเลซเป็น 1-3 คารังโอลด์แทฟฟอร์ดและนี่คือผลสอบของนักเตะของทางปีศาจแดงแต่ละคนในนัดนี้ เริ่มจากคนที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันนะฮะดาบิด เด เคอาประตูที่เสียไปไม่สามารถโทษเขาได้เพราะโดนนิวมัวเปส่องจุดโทษเข้าไปอย่างเหนือชั้นและโดนโซรีมาชมงจอๆนะฮะรวมทั้งมีจังหวะโชว์ซูเปอร์เซฟช่วงทดเวลาบาดเจ็บช่วยทีมเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จได้ไป 6 คะแนน อารอนบิสก้าได้กลับเป็นตัวจริงในเกมนี้กันอีกครั้งแต่ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักโดนคู่แข่งเล่นงานและก็เสียบอลอยู่หลายครั้งรวมทั้งยังยืนตำแหน่งพลาดนะฮะเหมือนดูแล้วยังไม่ค่อยฟิตเต็มร้อยสักเท่าไหร่นักได้ไป 4 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟยกระดับขึ้นมาจากนัดที่แล้วซึ่งทำพลาดเต็มๆนะฮะแต่เกมนี้ช่วยตัดบอลและก็บล็อกได้หลายหนอย่างไรก็ตามยังมีจังหวะเสียบอลโดนคู่แข่งฉกไปง่ายๆเหมือนเดิมนะฮะก็ได้ไป5คะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์มีส่วนทำให้ทีมได้ประตูตีเสมอ 1-1 และก็เป็นคนช่วยทำให้ทีมได้จุดโทษจากการมงไปโดนมือของมัวเปทำแฮนด์บอลในจุดโทษนั่นเองได้ไป6คะแนน ลุคชอช่วงแรกยังขึ้นเติมเกมได้ไม่ค่อยดีนักก่อนจะมาช่วยทีมได้ลูกฟรีคิกนะฮะตามตีเสมอก่อนที่ครึ่งหลังนั้นจะทำได้ดีขึ้นกับบทบาทวิงแบ็กได้ไป6คะแนน พอลป๊อกบาเล่นไม่ออกสักเท่าไหร่นักดูแล้วสภาพร่างกายของเขาเนี่ยไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะฮะแถมเกือบทำเสียจุดโทษก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงกลางครึ่งหลังนั่นเองได้ไป4คะแนน เนมันยามาติส มีส่วนขึ้นไปช่วยทีมได้ประตูตามตีเสมอเป็น 1-1 ก่อนจะจบครึ่งแรกนะฮะแล้วก็ยกระดับขึ้นมาได้ดีในครึ่งหลังได้ไป6คะแนน เมสันกรินวูชน่าจะเป็นคนที่เปิดประตูแรกของเกมหลังส่งบอลไปตรงตาข่ายได้แล้วในครึ่งแรกนะฮะแต่ล้ำหน้าไปก่อนพยายามทำงานอย่างหนักแต่ก็ไม่สามารถเล่นงานกองหลังเจ้าถิ่นได้ได้ไป6คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสโดนใบเหลืองง่ายๆนะฮะและก็เป็นคนทำเสียจุดโทษส่งผลให้เจ้าบ้านได้ออตูออกนำไปก่อน 1-0 แต่ก็มาแก้ตัวด้วยการจ่ายให้กับมาครับแรชฟอร์ดทำประตูขึ้นนำไป 2-1 และเป็นคนซัดจุดโทษเป็นการปิดประตูชัยนั่นเองได้ไป 7.5 คะแนน มาครับแรชฟอร์ดครึ่งแรกยังดูเชื่องช้าไปหน่อยแต่ครึ่งหลังนั้นยกระดับการเล่นขึ้นมามากได้อย่างโดดเด่นนะฮะและก็เป็นคนที่ซัดประตูให้กับทีมออกนำไป 2-1 โดยแสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นของเขาได้ไป 7.5 คะแนน อองคานี่มัสยาน คนนี้โดนกองหลังเจ้าถิ่นเล่นงานจนโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกนะฮะในงานนี้ได้ไป 5 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นที่ได้ลงเล่นนะครับในนัดนี้นะฮะทางเฟร็ดนั้นก็แทนที่พอบอกว่าลงมาแล้วไม่มีอะไรผิดพลาดพยายามช่วยเกมรับได้ไป 6 คะแนน เอริกบายี่ลงมาแทนกริมวูด ลงมาช่วยเกมรับตามแท็กติกนะฮะงานนี้ก็ได้ 6 คะแนน ส่วนดอนนี่ฟันเดอร์บิกลงมาแทนมักซิยานมีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อยคนนี้ก็ยังไม่มีคะแนนครับมีแต่ลูกดีใจกับทางบรูโน่นะฮะในการยิงจุดโทษนั่นเอง และนี่นะผมก็เป็นการตัดเกรดแข้งของแมนยูนะฮะนัดที่เสา-คานก็ไม่มีคะแนนครับเพราะว่ายิงชนกันเยอะซะเหลือเกินในแมตช์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เมอร์ฟี่สอนโอเล่ป๊อกบรูโน่ลงพร้อมกันดูไม่ work นะ โดยกันที่ทางเดนนี่เมอร์ฟี่นะผมคอลัมนิสต์เมอร์ออนไลน์นะฮะ ก็ได้ให้คำแนะนำโอเล่กุนนาร์โซชานะฮะว่าพอล ป็อกบานั้นกองกลางแชมป์โลกคู่ผู้เล่นวินัยเกมรับที่อ่อนซะเหลือเกินหากยังเซาซีส่งลงสนามพร้อมกับจอมทัพบรูโน่เฟอร์นันเดสใน 11 ตัวจริงการันตีว่าจะเสียประตูอีกเป็นกระบุงอย่างแน่นอน โดยกันนี้เกมที่ชนะไบรตันไป 3-1 เมื่อวันก่อนนั้นโซชาเล่นระบบ 4-2-3-1 คู่มิดฟิลด์เนมันยามาเตสประสานงานกับทางปอลป๊อกบ้าตำแหน่งเบอร์ 8 นะฮะส่วนบรูโน่ยืนสูงเล่นเป็นเบอร์ 10 ปรากฏว่าตลอด 65 นาทีนั้นมีแข้งเฟรนช์แมนบนสนามแดนกลางปีศาจแดงงงหัวแทบจะไม่ขึ้นนะฮะซึ่งมีหลายจังหวะแข้งโปรตุเกสต้องลงมาช่วยป้องกันทั้งที่คือภาระของป๊อกบ้าเองด้วยซ้ำไป กระทั่งนะผมเปลี่ยนมาเฟสนะฮะลงเล่นแทนทางปอลป๊อกบ้าฐานะบทงานอีกคนหนึ่งทีมจึงเล่นได้นิ่งขึ้นนะฮะโดยไม่นับดอนนี่ฟันเดอร์เบกอีกหนึ่งมิดฟิลด์เชิงรุกซึ่งลงมาแทนอองโตนี่มุสยานนาทีที่ 90 นั่นเอง เหตุนี้เองมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลนะฮะจึงวิเคราะห์ว่าปัญหาแมนยูนั้นคือป๊อกบ้านเล่นป้องกันไม่ดีหากต้องยืนลักษณะเบอร์ 8 แบบนี้จะคอยกินแรงกองกลางเบอร์ 6 นะฮะและเดือดร้อนถึงเบอร์ 10 ลงมาซ้อนแทนที่ได้ pressing ในแดนบน ดังนั้นวิธีที่สุดในการสร้างสมดุลรุกและก็รับนะฮะคือต้องเลือกระหว่างป๊อกบ้าหรือบรูโน่ใครควรจะต้องได้ตัวจริงได้ทางเพียงเลือกเดียวเท่านั้นซึ่งเขาได้บอกว่าโอเล่กุนนาร์โซชานั้นมีการตัดสินใจครั้งสำคัญต้องทำก็เพราะว่าแมนยูนั้นจะเสียประตูเรื่อยๆแบบนี้หากเขาให้ปอลป๊อกบ้ากับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสลงสนาม line up เดียวกันซึ่งเมอร์ฟี่คนนี้ได้เขียนบทความถึง2คนนั้นเลยทีเดียว พวกเขาเป็นสุดยอดผู้เล่นเชิงสร้างสรรค์นะแต่ก็ป้องกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเมื่อเคียงข้างกันใน2จาก3แดนกลางนะฮะซึ่งนึกสภาพหากว่าคู่นี้คือทีมในกลุ่มบิ๊กซิกเนี่ยไม่ใช่ไบรตันผลการแข่งขันคงจะเป็นอีกเรื่องอย่างแน่นอน แดนกลางคือตัวปัญหาในการสร้างงานแก่ฟูลแบ็กอย่างอารอนวิสก้าและก็ลุคชอหลายต่อหลายครั้ง เพราะว่าปล่อยวิงแบ็กคู่แข่งนั้นลุยขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว เปรียบเทียบกับทางลิเวอร์พูลนั้นฟูลแบ็กทั้งสองของพวกเขาเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และก็แอนดี้โรเบอร์สันนึกอยากจะเติมเกมบุกตอนไหนก็ได้นะฮะเพราะพวกเขามีคนปิดทองหลังพระอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับจอร์จินโญ่ไวดุมซ้อนแดนกลางให้ กรณีของบรูโน่เฟอร์นันเดสกับทางปอปบ้าเนี่ยไม่ได้บอกว่าพวกเขาขี้เกียจนะแต่มันคือมุมมองต่อเกมการเล่นของตนเองที่หากให้เล่นป้องกันนั้นเขาทำตัวไม่ถูกมากกว่าที่จะรู้งานนั่นเองทั้งคู่ไม่ได้มีปุ่มหรือเซนส์รับรู้ถึงอันตรายที่ย่างกรายเข้ามาได้ทันท่วงทีมากพอนะฮะจนเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเพิ่งทราบมาว่าต้องวิ่งคุมพื้นที่ด้านหลังแล้วแต่ก็ไม่ทันสถานการณ์นั่นเองตัวอย่างประกอบก็คือบรูโน่เนี่ยทำเสียจุดโทษประตูแรกยืนขาตายปล่อยซอลลี่มาร์ชมงประตูที่2ส่วนป๊อกบ้าเสียบใส่แอรอนคอนรีในกรอบเขตโทษ ดีนะว่าโดน VAR เรียกคืนซึ่งก็ตัดสินใจที่ถูกแต่หากว่าตามตรงนั้นเขาก็ตัดสินใจช้าในจังหวะนั้นจนจะเกือบหายนะกันเลยทีเดียว นับเป็นกูรูท่านล่าสุดที่ออกมาวิจารณ์นะฮะถึงกองกลางของแมนยูต่อจากทางเจมี่คาร์เกอร์และก็ไบรอันลอฟสันนะฮะนี่นะผมก็เป็นการพูดถึงทาง กองกลางประสานงานของบรูโน่กับทางป๊อกบ้านะผมถ้าเกิดคู่กันเมื่อไหร่แล้วงานนี้มีแต่ล่มจมอย่างเดียวนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าโซชาจะมีการปรับแผนอย่างไรกันบ้าง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดสถิติคลาสสิกเสาคานเซฟประตูมากกว่า เด เคอา ในฤดูกาลนี้ โดยหลังจากจบเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่แมนยูของเรานะฮะซิล 3 แต้มแรกของฤดูกาลนี้ มีการเปิดเผยถึงสถิติสุดคลาสสิกจากออฟต้าหน่วยเก็บสถิติชื่อดังมาว่า เสากับคานช่วยเซฟประตูให้กับปีศาจแดงมากกว่าดาบิด เด เคอา ในฤดูกาลนี้อีกสนะ โดยกันที่แมนยูของเราได้ 3 แต้มแรกเมื่อบุกไปเฉือนไบรตันไป 3-2 ที่ เอแม็กซ์ สเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเกมดังกล่าวนักเตะนกนางนวลยิงชนกรอบประตูรวมถึงกัน 5 ครั้งในนัดเดียว ซึ่งถือว่าไม่เคยมีทีมไหนที่โดนเสาและก็คานปฏิเสธมากกว่าพวกเขาอีกแล้ว ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางเลอันโด ทอสซานะฮะ ดาวเตะเจ้าถิ่นที่กลายเป็นคนแรกที่ทำแฮตทริกยิงชนกรอบชนเสาประตูนะผม 3 ครั้งในนัดเดียว นับตั้งแต่ที่ทางคริสเตียโน โรนัลโดในแมตช์ดวลกับนิวคาสเซิลเมื่อปี 2006 นั่นเองขณะที่ทางดาบิด เด เคอา ในประตูทีมชาติสเปนของแมนยูของเรานั้น ผ่าน 2 เกมแรกในฤดูกาลนี้ ปรากฏว่าโดนยิงไปแล้ว 5 ประตู และก็เซฟได้ยังไม่ถึง 5 ครั้งเท่ากรอบประตูในเกมล่าสุดนั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้เป็นการเปิดสถิติคลาสสิกนะฮะที่ช่วยเซฟมากกว่านายทวารของแมนยูซะอีกครับ โอ้โห ถือว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดนะฮะทางแมนยูของเรานั้น องค์ถึงลงขนาดนี้นะฮะ โอ้โห จริงๆเลยครับงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปรวมข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ